สวัสดีครับผมพบกับช่อง ADayDkL นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ รถHonda CB 300 นะครับ หลายคนงงว่าแบตเตอรี่มันอยู่ตรงไหน ผมก็งงทีแรก หาไม่เจอ พอมีก็บอกว่าอยู่ใต้ถังแกะกัน เยอะเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้เปลี่ยนแบตเตอรี่เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู ว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็วิธีการแกะวิธีการใส่ มันใส่ยังไงนะเผื่อคนที่ไม่รู้เหมือนผม ตอนแรกๆนะว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวทำคลิปนี้ให้ดูนะครับ ผมลืมทำตอนแกะ ตอนนี้คือแกะเสร็จแล้วได้เจอแบตแล้ว แล้วก็เอาแบตออกแล้ว ใส่แบตใหม่แล้ว แต่ว่าถ้าเราดูคลิปเราก็จะ ดูออกว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็ถอดยังไงใส่ยังไงนะ เพราะว่าน็อต ที่ถอดนะมันจะเป็นน็อตเหมือนกันหมดเลย เนี่ย แจหกเหลี่ยมตัวเดียว และน็อตจะเท่ากันหมดทุกตัวเลยนะครับ ที่ถอดออกมา นี่ นี่คือรถที่ผมแกะชุดสีแล้วก็แกะแบตเตอรี่ออกมาแล้ว ไปดู CB 300นะครับ ตัวนี้ปี 2019 นะ รุ่นนี้ ส่วนมาก CB เห็นว่าจะเหมือนกันหมดนะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ใต้ถังน้ำมันนะ เหมือนกันทุกกัน นี่นะครับ ผมพามาดูว่าแบตเตอรี่มันอยู่ไหน ต้องยก ถังน้ำมันขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็ใช้ที่ครอบแบตเตอรี่ค้ำไว้ แล้วแบตมันจะอยู่ตรงนี้ หากันพักหนึ่งแม่ง แกะยากที่หมาย มันทำมันยากทำไม ขั้นแรกเราต้องเปิดเบาะหลังก่อนนะครับขันกุญแจ แล้วก็ ต่อมาก็ขันน็อต เบาะสองตัว เบาะน็อตเบาะล่างนะครับ มันจะมีสองอันใช่ไหมเบาะอันนี้อันหนึ่งน็อตเบาะหลัง แล้วก็อีกเบาะหนึ่งก็คืออันนี้เบาะนั่งคนขับอ่ะ มันเราจะแกะน็อตตรงนี้ออกแล้วก็เปิดเบาะมา มันก็จะอยู่สภาพนี้ แล้วก็ <coughs> ต่อมาเราก็จะแกะไอชิ้นนี้นะครับ ชิ้นครอบถังน้ำมัน ไฟเบอร์ มันจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด1 2 3ข้างบนนะ แล้วก็4 5ข้างล่าง6ซ้ายขวา7 7ตัว7ตัวทั้งหมดด้านหน้า8 9 9ตัวนะครับ แกะให้หมดเลยที่มันเป็นน็อต แจหกเหลี่ยมนะ9ตัวแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็จะเจอถังน้ำมัน เนี่ยน็อตมัน นะครับ สอดออกมาก็ เราขันน็อตตัวนี้ที่ยึดถังน้ำมันนะ นี่มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้นะครับน็อตยึดถังน้ำมัน เราจะถอดออกมาแล้วก็ยกถังน้ำมันขึ้นแล้วก็เปิดขวาก็แบตไว้ให้มันให้มาตั้ง รองถังน้ำมันไว้ยกถังน้ำมันขึ้นแล้วก็เราจะเจอแบตเตอรี่นะครับแล้วเราก็ ถอดน็อตตัวนี้นะ น็อตตัวนี้ที่มันปิดครอบแบตไว้ เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันครอบอยู่ยังไง ไหน มันจะครอบอยู่แบบนี้นะ ถอนน็อตตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เปิดออกมาแล้วก็ขันน็อต ขั้วลบขั้วบวกออกนะครับ แล้วก็เราก็จะถอดแบตเตอรี่ออกมาได้เลย แล้วก็วิธีการใส่ตอนนี้ก็มาถึงวิธีการใส่นะ ผมซื้อแบตมาแล้วเนี่ยใส่แล้วก็คือเราก็ขันน็อตใส่แบตเตอรี่ไปแล้วก็ขันน็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับ มีตัวผู้ตัวเมียผู้บวกขั้วลบ นะครับผม แล้วก็ทำย้อนหลังกับที่แกะ ทำย้อนหลังทุกขั้นตอนเลย ขั้นตอนแกะมา แล้วก็ ปิดอันนี้ แล้วก็ขันน็อตนะครับเดี๋ยวผมขันก่อน โอเคนะครับพอเราขันน็อตตัวนี้เสร็จแล้วนะแล้วก็ยกถังน้ำมันขึ้น แล้วก็เอาครอบมันกลับเข้ามาครอบเหมือนเดิม เอาครอบกลับเข้ามาครอบเหมือนเดิม นี่ครับ ครอบถัง จะมีวิธีล็อกอยู่ตรงนี้ ล็อกไว้ นะครับ โอเค ใส่มันดังแก๊กมันล็อก แล้วก็ตั้งถังน้ำมันลง นะครับ ตั้งถังน้ำมันลงเราก็ขันน็อตสองข้างข้างนี้และข้างนู้นนะ ใส่กลับเข้าไป น็อตถังน้ำมันจะเป็นน็อตตัวยาวนี้นะครับใช้น็อตตัวยาวนี้ ใส่เข้าไปในรูนี้ โอเคครับเราก็ใส่ ถังน้ำมันเรียบร้อยแล้ว นี่ ไม่ขึ้นเลยนะ น็อตถังน้ำมันเราขันไปแล้ว ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ครอบอันนี้เข้าไปได้เลย นี่ ครอบใส่เข้าไปเลยแล้วก็ขันน็อตนะครับเดี๋ยวใส่ก่อน โอเคครับเราก็ครอบ ใส่ที่ครอบถังน้ำมันไว้แล้ว นะครับนั่นแหละ แล้วก็ใส่น็อตตัวนี้ตัวนี้ข้างในตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะแล้วก็ ข้างหลังสองตัว แล้วก็ข้างๆอีกสองตัวนะครับตัวนี้แล้วก็ด้านนู้น แล้วก็ข้างบนหนึ่งตัว ยังไม่ใส่ดีตัวนี้ หนึ่งตัวแล้วก็เราก็ ใส่เบาะ กลางก่อนนะ คือทำย้อนหลังกับที่แกะใส่เบาะกลางก่อนแล้วก็กันน็อตสองตัวแล้วเราก็ใส่เบาะหลังเข้าไป ปรับ อันเป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับ CB 300วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่มอไซค์ CB 300นะครับ ขั้นตอนมันก็ประมาณนี้ ไม่ยากไม่ยากทำเองได้เลยที่บ้านนะครับผม ฝากไว้ด้วยคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้ามีทริคใหม่ๆอะไรวิธีการ ที่ ลำบากหาวิธีไม่เจอเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ แนะนำให้อีกนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ